ทุกวันนี้ถ้าคุณคิดคอนเทนต์เองคิดอะไรเองนะ เหมือนคุณเอามือขุดดินอยู่นะ คิดคอนเทนต์ยังไงให้ไอเดียไม่มีทางตัน ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าบ๊อบบี้ไม่มีสูตร hack อะทุกคนก็จะบอกว่าบ๊อบบี้เอาเวลาไหนไปทำบ๊อบบี้จัดการเวลาตัวเองยังไง เพราะว่าทุกอย่างที่ทำอะมันก็ค่อนข้างจะมีdetail ของมันอยู่ วันนี้บ๊อบบี้จะมาสอนเรื่องของการใช้แอปตัวนี้นะคะ การใช้ เอ ไอ ไปที่ไหนเขาก็บอก เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ แล้วมาใช้ยังไง แล้วมันเอามา adapt กับงานเรายังไง มา เข้ามาตัวนี้นะคะ สิ่งที่บ๊อบบี้จะมาบอกทุกคนก็คือ มันจะเป็นคำสั่ง แน่นอนแหละ เอ ไอ ก็เหมือนคนคนนึงอ่ะเหมือนเพื่อนเราคนนึง เราจะต้องแนะนำตัวเราให้เขารู้จักก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของเราก็คือเราต้องสื่อสารให้ เอ ไอ เขารู้จักเราก่อน แล้วทุกคนมาสวัสดีค่ะบ๊อบบี้เองค่ะ วันนี้บ๊อบบี้มี prompt ง่ายๆ เราต้องบอกเขาก่อนว่าเราขายอะไร เพราะ เอ ไอ เขาไม่รู้ว่าเราจะขายอะไร อย่างเช่น อ่ามันอันดับแรกให้ให้บอกก่อนว่า เราขายสินค้าเป็นอะไร กลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร แล้วเรามีเป้าหมายเพื่ออะไร ขอไอเดียทำหัวข้อคอนเทนต์หน่อย กดเข้าไปนะ ดูนะ ความมหัศจรรย์ของผู้ช่วยคนนี้ เห็นไหม เห็นอะไรไหม เห็นกับตาหรือยัง แป๊บเดียวเองอะสิบเทคนิคสร้าง landing page พุ่งกระฉูดเราไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ เราก็บอกว่าปรับหัวข้อให้เข้าใจง่าย อันนี้คือเป็นแบบ blog post นะ ทุกคนอยากทำเป็นสคริปต์ไลฟ์ไหม ช่วยแปลงเป็นสคริปต์ไลฟ์หน่อย มันไม่เคยปฏิเสธเราเลยนะคะ ทีนี้คุณจะไลฟ์อะไรอะ่ะ คุณก็พิมพ์ไปดิ เริ่มต้นสำคัญที่สุด คุณจะขายของอะไร มีกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร เป้าหมายเพื่ออะไร คุณอยากทำคอนเทนต์ประเภทไหน แล้วถ้าใครอยากรู้ว่ามีประเภทอะไรบ้างนะไลน์มาหาบ๊อบบี้ S I K R U B O B B Y เดี๋ยวบ๊อบบี้จะ list ให้ จบไหมคะทุกคน คุณอยากได้อะไร คุณบอกเขา เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือการตั้งต้นคำถามว่าเราต้องการอะไร แล้วเราขายอะไร เรามีจุดประสงค์เพื่ออะไร กลุ่มเป้าหมายเราคือใคร เราบอกเขาก่อน เราบอกผู้ช่วยเราก่อน เหมือนเราจะสั่งงานอ่ะ เราเป็นผู้นำเราเป็นหัวหน้า เราจะสั่งงานลูกน้อง ลูกน้องไม่รู้เรื่อง ลูกน้องก็จะไปทำไปสเปะสปะ แล้วคุณก็จะบอกว่าลูกน้องคนนี้ทำงานไม่ดีเลย ต้นเหตุมันอยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทบทวนคำสั่งของเราก่อน เราชัดเจนของเราก่อนว่าเราจะไปถามเขาเพื่ออะไร เราอยากได้อะไรจากเขา มันคือหนึ่งส่วนสี่ของหนึ่งส่วนสิบเอ็ดสูตร hack ถ้าใครอยากได้ สิบเอ็ด สูตร hack ไลน์มาที่ S I K R U B O B B Y แล้วพิมพ์คำว่าสนใจ สิบเอ็ด สูตร hack ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท เราลดเหลือ หกพันเก้าร้อย บาท